สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้และก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับที่นะฮะต้องการนะครับอ่าเก็บเหรียญสะสมนะครับหรือว่าต้องการที่จะนะครับค้นหาเหรียญที่จะมีอนาคตและก็มีราคามากกว่าหน้าเหรียญในวันข้างหน้านะครับวันนี้ Siam Channel นะครับมาแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่นะครับต้องการนะครับเก็บสะสมนะครับหลายท่านนั้นอยากมีเหรียญสะสมแต่ไม่รู้แนวทางว่าควรที่จะเก็บสะสมเหรียญปีอะไรยังไงนะฮะถึงจะให้มีมูลค่าในภายภาคหน้าและก็ไม่ขาดทุนนั่นเองครับวันนี้ Siam Channel นะครับมีด้วยกันสามเหรียญสามพศนะครับจะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมให้เก็บสะสมกันนะครับตอนนี้ราคาเนี่ยต้องบอกว่านะครับมีเลยหน้าเหรียญแล้วนะครับแต่ยังไม่แรงที่สุดนะครับพอถึงวันใดวันหนึ่งนั้นเมื่ออายุผ่านไปนั้นผมเชื่อว่าสามเหรียญสามพศนี้ราคาจะแพงและมีกำไรนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนะครับไอแจ้งเตือนนะฮะเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับที่ต้องการนะครับเก็บสะสมเหรียญให้ถูกต้องนั่นเองครับวันนี้สามพศมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเหรียญสิบบาทนั้นนะครับเป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กในรุ่นเก่าของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้มีการยกเลิกการผลิตไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ทั่วบ้านทั่วเมืองก็เป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วจึงทำให้เหรียญสิบบาทรุ่นนี้หยุดผลิตนะครับบางเหรียญก็ชำรุดไปนะครับบางเหรียญก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับถ้าชำรุดแล้วไม่มีการผลิตเพิ่มแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนั่นน่าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญที่มีราคาแพงที่สุดในขณะนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับหลายท่านนั้นนะครับว่ากันว่านะครับปีสามสิบสามเนี่ยมีเยอะนะครับขายได้จริงไหมผมต้องบอกไว้เลยว่าไม่เป็นเรื่องจริงนะครับสำหรับท่านที่บอกว่ามีเยอะนะครับแต่ขายได้จริงนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าปีสามสิบสามเนี่ยนะครับผมให้ข้อมูลว่าผลิตเพียงแค่ร้อยเหรียญเท่านั้นเองแจกจ่ายที่ต่างประเทศประมาณหกสิบเหรียญกับเมืองไทยไม่ถึงยี่สิบเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันไม่ได้หาง่ายอย่างนั้นถ้าเจอง่ายๆแบบนี้ระวังจะโดนแปลงเหรียญจากปีสามสิบเจ็ดนะครับก็ระวังหน่อยนะฮะสำหรับเพื่อนๆนักสะสมนะครับในส่วนของเหรียญที่รองลงมาปีพศที่มีราคานะครับแล้วก็ยังรับซื้อกันอยู่ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเอง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ไม่ได้ผลิตเยอะนะครับประมาณ หกหมื่นสองพัน เหรียญประมาณนี้นะครับแล้วก็รองลงมาก็เยอะหน่อยตรงนี้ก็รับซื้ออยู่นะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อก่อนนั้นอาจารย์สยามเคยบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จะมีราคานะครับหลายๆท่านนั้นก็เก็บสะสมแล้วก็นำมาขายจนได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่เชื่อในขณะนั้นก็เสียดายแย่เพราะทุกวันนี้ปี สี่สิบเอ็ด หายากแล้วนะครับเหรียญสิบบาทผลิต เก้าแสน กว่าเหรียญก็จริงแต่ไม่ได้ว่าหาได้ง่ายๆครับเช็คเช่นคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาแนะนำสามพศดังต่อไปนี้เพื่อนๆจำให้ดีนะครับในส่วนของพศแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับคือปีพศนี้นะครับ นะฮะเพื่อนๆถ้าเจอเหรียญปีพศนี้เพื่อนๆเก็บได้เลย นะครับอนาคตดีแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทำไมอาจารย์สยามให้เก็บเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ให้เก็บเนี่ยนะครับอนาคตมีราคาเกินหน้าเหรียญทุกวันนี้ก็เกินหน้าเหรียญแต่ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับเรายังยังไม่ไม่พอที่จะประกาศเอาเพราะ Siam Channel ชอบซื้อของที่ราคาแพงน้อยๆเหรียญแต่ขายได้แพงนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยนะครับต้องบอกว่า ให้เก็บไว้เนี่ยเพราะว่าผลิตเนี่ยไม่เยอะครับ ผลิตเพียงแค่นะครับหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญถ้าเปรียบกับคนเจ็ดสิบกว่าล้านคนหรือนะครับบางเหรียญนั้นก็มีการชำรุดแล้วก็มีการนำกลับไปนะครับอาหลอมหรือว่าไปรีไซเคิลใหม่หมดแล้วนะครับจึงทำให้ในท้องตลาดจริงๆเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยไม่ถึงหนึ่งล้านเหรียญแน่นอน นะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายากแล้วเพื่อนๆลองหาดูในมือนะครับอาจจะไม่เจอเลยก็ได้อาจจะเจอแค่นะครับในหลวงรัชกาลที่สิบก็อาจเป็นไปได้นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเก็บสะสมได้นะเพื่อนๆนะเหรียญนี้ผลิตน้อยนะครับหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญเท่านั้นไม่เยอะครับเก็บได้เลยนะครับมาต่อที่เหรียญที่สองนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะฮะที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเก็บนะครับอีกปีพศหนึ่งนะครับคือปีพศนี้นะครับขออนุญาตนะครับพลิกเหรียญนะครับ คือปีพศนี้ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยนะครับทำไมให้เก็บครับผมต้องบอกว่านะครับก็ผลิตไม่เยอะอีกเหมือนกัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้นะครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังพอพบเจอเจอมากกว่าปี สี่สิบสอง อยู่นะครับต้องยอมรับว่าเจอมากกว่าปี สี่สิบสอง เนื่องจากอะไรถึงเจอมากกว่าปี สี่สิบสอง ปี สี่สิบสอง ผลิต หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญแต่สำหรับปี สี่สิบสี่ นั้นผลิต สองล้านหกหมื่น เหรียญนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเจอเจอได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะเก็บสะสมได้สำหรับปี สี่สิบสี่ ตอนนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแต่ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับไม่แรงเท่าปี สี่สิบสอง นะก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่ามันภายภาคหน้านั้นมันจะตอบแทนกำไรให้กับเพื่อนๆได้ดีอย่างน้อยๆถ้าเพื่อนๆเก็บวันนี้ วันข้างหน้านั้นต่อให้เหรียญนั้นราคาไม่สูงเพื่อนๆก็ไม่ขาดทุนเพราะว่าเงินทุกบาททุกสลึงทุกสตางค์นั้นยังใช้ได้ในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นปี สี่สิบสี่ นะครับน่าสนใจนะเพื่อนๆนะเก็บสะสมได้นะครับเก็บสะสมได้นะนะครับใครเจอนะครับมาในส่วนของปีสุดท้ายนะครับปีสุดท้ายท้ายสุดของเหรียญสิบบาทนะครับที่เราจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆทราบกันนะครับสำหรับเหรียญปีที่ ที่เราแนะนำนะครับในส่วนของเหรียญที่สามนั้นนะครับเพื่อนๆเจอเหรียญนี้ก็เก็บได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวดูข้อมูลการผลิตให้ด้วยนะครับในส่วนของเหรียญสิบนี้นะครับดูนะครับนี่คือปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อนๆเก็บได้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะครับก็นะครับถือว่าผลิตน้อยกว่าปี สี่สิบสี่ นะครับและแต่ว่ามากกว่าปี สี่สิบสอง ก็คือนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญ ก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่ปี สี่สิบสามนั่นนะครับตอนนี้ปี หกสิบแปด เพื่อนๆว่ากี่ปีแล้ว เหรียญที่ชำรุดก็มีเยอะนะครับที่เขาเดี๋ยวนี้ถ้าเหรียญชำรุดเนี่ยถ้าเก็บเข้าเข้ากรมธนารักษ์เนี่ยนะครับเขาหลอมทำลายเลยนะครับไม่ได้นำออกมาใช้อีกนะครับไม่ใช่ว่าไปขัดแล้วก็เอาออกมาใช้ไม่ใช่นะครับ สำหรับเหรียญที่นะครับ มีการชำรุดมีการรีไซเคิลใหม่เนื่องจากว่าเหรียญเหล่านี้นะครับต้องบอกว่านะครับทำไมถึงถึงน้อยลงเรื่อยๆเพื่อนๆรู้ไหมครับสาเหตุที่สามพศเหรียญสิบนี้นะครับน้อยลงเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมครับ เนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตนั้นแตกต่างกันนะครับ เมื่อก่อนนั้นใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงและในยุคในยุคปัจจุบันเนี่ยคือคืออ่าในยุคใหม่เนี่ยนะครับก็นะครับค่าใช้จ่ายในการผลิตเหรียญเนี่ยก็สูงขึ้นจึงทำให้วัส วัสดุหรือว่าวัตถุดิบเนี่ยที่นำมาใช้ก็แตกต่างราคาก็แตกต่างเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นเก่าๆอย่างนี้ยังทรงคุณค่าอยู่นะครับเก็บได้ครับสามพศนี้เก็บได้นะเพื่อนๆนะเก็บได้เลยนะครับยังไงไม่มีโอกาสขาดทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลที่ให้นั้นถูกต้องที่สุดนะครับไม่มีโอกาสขาดทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับสามเหรียญสามพศนี้เพื่อนๆเก็บสะสมได้นะครับและสำหรับใครที่มีปี สี่หนึ่ง สามหนึ่ง แล้วก็สามสามนะครับอยากจะปล่อยนะครับอยากจะแบ่งปันให้จันสยามนะครับเก็บสะสมหรือว่านะครับเพื่อนๆนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดก็แอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้นะครับ นี่คือ ไลน์ ไอ ดี ของเรานะครับเพื่อนๆอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ติดนะ แอด แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ อาร์ นะครับส่งภาพมาประเมินราคาได้ส่วนสามเหรียญสามพศนี้แนะนำให้เพื่อนๆเก็บก่อนนะครับภายภาคหน้าเดี๋ยวเราจะออกมาซื้อนะครับแน่นอนครับว่าไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ